สวัสดีครับสวัสดีครับกลางวันนี้ครับมาลุยกันต่อนะครับพี่ๆเลยครับครับนะนั่งพันลุกปูดมานะครับรุ่นแรกนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นตอนท้ายแล้วนะพี่นะไม่รู้ว่าจะมีตอนที่ห้าหรือเปล่านะครับของเจริญพรรุ่นแรกนะครับเปลี่ยนนั่งพันลุกปู่ดมาครับ รอบนี้ครับนะไม่มอช้านะนะนามาลุยรายการที่1นึ่ไปพร้อมกันครับนะวันนี้เปิด20องค์20รายการเหมือนเดิมนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะครับราคาจากตรงนี้นะครับนะจากวัดนะครับนะพี่นะอยู่ที่3 1 9บาทนะครับแต่มาเปิดที่น้องน้องขอ350บาทพี่นะครับขอกำไร2 0บกว่าบาทส0ิบบาทนะครับนะครับ รับสองรุ่นข uh ึ้นไปนะครับจัดส่งฟรีพ uh> oh ี่นะรุ่นเดียวขอเจ้าการส่งอีกสี่สิบาทพอนะครับขอส่งสี่งิบบาทพอรับ2อรุ่นไปส่งฟรีพี่นะครับแล้วก็อย่างผมแจ้งไว้นะครับนะเพจน้องนี่ครับจะไม่เหมือนเพจอื่นนะครับเพจน้องจะให้เลือกนะฮะให้เลือกผมจะแกะหมดเลยนะครับแกะหมดทุกองค์เลยให้พี่จะเลือกกันนะครับนะราคาก็จะอยู่ประมาณอผมอาจจะบวกนิดนึงนะครับบวกนิดนึงนะครับแล้วส่วนมากรายการอ่าล่างๆเลขมีสวยนะน้องก็เปิดเท่าทุนตลอดนะครับ ส่วนรายการบนน้องจนะขอกาไรนิดน,นึงนะครับเพราะว่านะครับถ้าองค์ไหนไม่สวยหรือไม่ถูกใจพี่พี่มันก็จะเหลือนะครับเพราะไม่มีเพจไหนกล้าทํานี้แน่นอนนะครับนะฮะเพราะเพจอื่นเขาจะรามูลมุนยังไงก็ของหมดทุกองค์ไม่ไม่มีขาดทุนนะครับ <S <S เพจน้องแกะให้เลยแกะให้พี่พี่ได้เลือกเลยนะครับเพราะบางครั้งพี่ลุ้นไปก็อาจจะไม่ชอบองค์ที่นะที่อยากจะได้นะครับนะเหล่านี้ก็มาลุยกันต่อพี่นะครับรายการนี้เลขคนตับเบอร์มาเลขสามศูนย์ครับ นี่ฮะเนื้ออพาก้าขัดเงาหรือเปล่าพี่นะครับขออนุญ,ญาตดูใบเซอรนิหนึ่งฮะรุ่นนี้ดีนะพี่นะมีใบเซอร์มาให้เลยนะครับนี่รายการนี้ได้โค้ดําเบอร์มาที่สามศูนย์ครับนะเปิดปันพี่พี่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยถ้าอย่างนี้เปิดทุนเลยนะครับรวมค่าจัดส่งก็เหลือองค์แค่สองร้อยเก้าสิบบาทเองนะครับนะีถ้าสิใจอุค์ไหนก็ปิดได้เลยนะครับพี่นะเดี๋ยวแป๊บนึ่งพี่นะใส่กล่องแป๊บปิดฝากล่องนะครับรายการที่สองครับ รายการที่สองเปิดามาพี่เนื้ออัปก้านะเนื้ออัปก้าขัดเงานีครับลงยาแดงครับโอ้โหอัปก้าขัดเงาโู้ยเลขคนตะเบอิอตองหกกระดกซับนะตองหกกระดกซับนะครับ,นออญญนรบเนี้ยขออนุญ,ญาตาเนี้ยปาดเลยขออนุญาตปาดให้พี่น้องได้รับชมฮนะนี่ฮะรายการที่สองครับโอ้โหเลขคนตะเบิดตองสองพิเศษนะครับเนี้ย องค์นี้ขอที่400บาทแต่พี่นะรายการพิเศษนะครับตองสองนะครับต่อมาฮะรายการที่สามครับรายการที่สามเปิดขึ้นมาพี่เนื้อมหาชนวนเนียฮะจีวันปัดทองพื้นเขียวเนื้อชนนวนนะจีวันปัดทองพื้นเขียวเลขคุณตัเบอร์มาเลข26เลขคุณตเบอร์มาเลข26นะพี่นะรายการที่สามนะครับนี่ยรน้องตัดให้ชมพี่นะครับจะได้รับชม ความสวยด้วยกันนะครับรายการนี้รายการที่สามนะครับโอ้สวยงามนะครับเลขคนเบอร์สองหกรายการนี้ขอที่สามร้อยนะครับขอที่สามร้อยห้าสิบาทนะครับนะสามร้อยห้าสิบาทพร้อมจะส่งนะพี่นะเปรี่ยนที่สวยนะพี่เนอะนะฮนะต่อมาพี่ชายรายการที่สี่รายการที่สี่เปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้อประก้าสซาตินนะคุยพื้นลงยาครับนี่ รายการนี้เลขคุณจำเบอร์มาเลขสามสิบหกครับรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบาทนะครับรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบาทพี่นะรายการที่สี่นะนะครับนะต่อมาครับรายการที่ห้าครับนี่ฮะรายการที่ห้าครับโอ้โหรายการที่ห้าเปิดขึ้นมาพี่นะครับขอดูรายการแป๊บหนึ่งนะ รายการที่5นะครับเปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้อทองแดงลุมดําหลังเรียบหน้ากากไก่นะครับอัปการหน้ากากขวาทองหน้ากากพันทองแดงองค์เพ้นเสมือนจริงนะฮะหลังจัน์มึกครับโอ้โหมาแล้วจ้รายการที่5หลังจัน์มึกครับรายการนี้นะครับรายการนี้หลังจันหมึกครับมาฮะรายการที่หหลังจานหมึกครับ นะฮะแต่ผมจะแจ้งเขาวานะฮะทาไมว่าทาไมถึงหลังจานหมึกนะครับหลังจานหมึกเนี่ยเลขคนที่เบอร์เลขสิบเอ็ดครับรายการนี้จานหมึกนะครับขอที่ห้าร้อยนะครับขอที่ห้าร้อยนะฮะหลังจานหมึกเนื่องจากนะครับอ่ถ้าเป็นเกจิที่อ่าอายุนะมากๆนะพี่นะอ่พกขอนิ้วอะไรประมาณนี้ครับเขาจะรักษาคาดคาดขันนะครับเพราะอ่าการที่เรากดอ่แบบถ้าเป็นแบบ เหล็กจานเหล็กอย่างเงี้ยนะพี่นะจานโลหะเนี่ยจะใช้ข้อมือเยอะพี่จะทาให้ปวดนิ้วปวดข้อนี้เขาเลยใช้เป็นจานหมึกนะครับนะน้อยมากพี่องค์ไหนที่พี่ได้แบบแบบเป็นจานเหล็กนะถือว่าโชคดีมา,มากๆพี่นะครับถือว่าโชคดีเลยนะครับถ้าองค์นั้นจะแพงมากนะครับแพงจริงนะครับต่อมาฮะนะเพราะจริงพี่นะครับถ,ถ้าเราเอาปากกาเหล็กนะครับนะจานจานโลหะพี่ปวดข้อนี่นะครับนะถ้าเป็นป Ł ูย่ยุเยอะนะ รายการนี้นะครับนะารายการที่หกเปิดมาเนื้อไทเทเนียมนะครับหน้ากากอะลูมินซาตินะครับเนื้อไทเทเนียมหน้ากากอะลูมิเนียซาตินนะครับเลขคุณะเบอร์โอ้โหหนึ่งหกแปดนะครับรายการที่ได้รายการเซอร์ไพรส์พี่นะบอกแล้วว่าลังลังลังเทพนะครับลังเราลังเทพนะครับนี่รายการนี้พี่นะครับเลขคนละเบอร์หนึ่งแปดขอยี่สามร้อยห้าสิบนะองค์นี้ 1, 6, behold, ian, ให้สามร้อยห้าสิบนะครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้นะครับอันนี้่ะสี่ร้อยจบเลย 400จบเลยพี่นะครับนะเพราะเลขสวยด้วยเลขสวยเดยื35พีหยอกเล่นนะครับ350บาทพอนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับดูรีครับ350บาทพอนะเมื่อสักครู่นี่นะน้องก็เลยจัดให้แบบพิเศษกันเลยนะครับพิเศษจำบ้าเนี่ยร,รายการนี้เปิดออกมาพี่นะฮะเนื้ออัปการขัดเงานะครับ รุ่นเลขพิเศษนะผมชอบรุ่นน <t astic developed Airbnb> ี <t astic opard ę> dai, ้จริงนะฮรรุ่นนี้ลังเทพนะฮะเหมือนมหาเราหมดเลยนะรายการนี้มาเยอะพี่เลขโคตดเบอร์หมายเลขเก้าเนี่ยอย่างเงี้ยพี่เลขโคตดเบอร์หมายเลขเก้าพี่แบบเลขสวยมาเยอะมากนะครับลายการนี้ขอที่สี่ร้อยพอนี่ครับสี่ร้อยพอพี่นะครับเลขสวยมหาเราเยอะมากนะผมบอกเลยพี่ที่สุดเลยนะรายการนี้พี่นะรายการที่แปดนะครับมาดูเลขสวยได้ไห่ รายการที่แปดเลขคนที่เบอร์แปดเห้าเนี่ยรายการนี้ก็สวยเนี่ยี่ยฮะรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบาทพอพี่นะครับสามสามร้อยห้าสิบาทพอฮะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่เก้ารายการที่เก้ารายการที่เก้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นชุบทองนะครับเงาฝั่งเพชรสังคติเลี่ยมกรอบโอ้โห ลายการนี้สวยพี่นะครับเลขโคดเบอร์หมยเลขสามเนี่ยอย่างเงี้ยพี่นะครับสวยจริงนะครับสวยจริงนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันนะครับที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทพี่นะอย่างเทองคําต่อมาครับรายการที่สิบครับพี่ชายรายการที่สิบเปิดมาครับเนื้ออัปริกาขัดเงาครับรุ้นเลขพิเศษนครับ นี่ฮะเหมือนหลวงพ่อรวยเลยอันนี้สีราชวดีเลยพี่นะครับสีราชวดีที่เลขคนต้ณเบอร์มาเลขยี่สิบแปดนะครับยี่สี่ยี่ห้ายี่แปดในคนซองแป๊มยี่ห้านะครับสีพ่อรวยเลยพี่นะลงยันหลังด้วยสวยงามนะครับรายการนี้เอาไปพี่นะครับรายการนี้เอาไปฮะรายการที่สิบนะขอที่สามร้อยห้าสิบาทนะครับเหมือนเดิมสามร้อยห้าสิบาทเหมือนเดิมพี่ชายนะครับรายการที่สามรายการที่สิบนะครับนะ มาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่1ิบเอดนะครับรายการที่11เอนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อปาก้าสตินงยาทีวอนคุยพื้นนะครับลุ้นสั่งเพชรนะฮะลุ้นเลขมงคลครับนี่ฮะเลขคนจับเบอร์หมายเลขหกครับนี่ฮะรายการนี้นะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ฮะสามร้อยห้าสิบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รุ่นรายการที่สิบสองนะครับรายการที่สิบสองครับนะเลขคุณตัเบอร์นะครับเฮ้ยเนื้อชนวนชุบน้ำทองคำแท้พี่เอาละเนี่ฮะรุ่นเลขมงคลกันชอบมากเลยรุ่นนี้ชุบทองคำขาวชุบทองคำแท้บอกเลยว่าทำให้เหรียญโดดเด่นนะครับทำให้เหรียญโดดเด่นสวยจริงๆนะพี่นะนี่ฮะรุ่นนี้ไม่มีเบื่อเลยพี่ร้อยองค์ร้อยราการนะครับนี่ฮะ ผมชอบมากนะเหมือนผมจะได้ประมาณสององะนะครับนี่นี่พี่นี่นี่ถูกใจจริงๆครับถูกใจจริงๆครับผมบอกเลยเรื่องนี้เนีฮะรายการนี้สวยมากนะครับขอที่สี่ร้อยบาทพอเอ้สี่ร้อยนี่ฮะเรียกคุณทนเบอร์ตองสามด้วยพี่นะรายการนี้ขอสี่ร้อยพอเหมือนเดิมไหมไม่เป็นไรครับขอสี่ร้อยเหมือนเดิมนี่นะสวยจริงนะครับสวยจริงนะรายการไหนผมแนะนําคือบอก จริงจริงนะพี่นะผมไม่โกหกนะครับนะคือเราเห็นเห็นไม่อยู่เลยสวยจริงนะครับนะขอสี่ร้อยพาร้อยนะครับรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกเลยอยากอยากให้เล่นเก็บพี่มาอีกหนึ่งโอ้ี่นะครับเชนวนชุดน้ำตองคำเท้นะไม่ต้องอ่านสีเลพี่นะมาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับเหมือนรายการเมื่อสักครู่เลยนะครับแต่แค่เปลี่ยนสีนะครับแต่ผมว่าไม่รู้อ่ะพี่แต่ผมบอกว่าผมชอบนะครับขอสีหลวงพ่อรวยหน่อยนะครับขอสีหลวงพ่อรวยมาให้ชื่นใจหน่อยพี่นะครับ นะฮะโอ้โหเว้ยสวยจริงจริงไงสวยจริงๆครับนะรายการนี้นี่ฮะเลขคนณั้งเบอร์หมายเลขหกสิบแปดนะครับโอ้โหรายการนี้ไม่ได้เลขไม่ได้รายการเด่นนะรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบาทพอพี่นะฮะสามร้อยห้าสิบาทพอนะครับถ้าเป็นฝั่งเพชรก็จะเป็นรายการพิเศษนะครับจะเป็นรายการพิเศษอ่าเลขสวยนะครับเป็นเซอร์ไพรส์นะครับเป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับ เนื้ออเมิกาสตีนครับลงยาแดงนี่นะครับเนื้ออเมกาสติีนลงยาแดงเลขโค้ดเบอรนนะครับหมายเลขหกนะรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบาทนะครับสามร้อยห้าสิบาทพี่นะรายการที่สิบสี่นะครับต่อมาครับรายการที่สิบห้าเลยครับเปิดออกมาฮะโอ้โหนะเลขโค้ดเบอรนนะครับหมายเลขสามครับเนี่ยสามร้อยห้าสิบาทนะครับนะรายการนี้นะครับเอามาที่อีพีนี้องค์ไหนสาม สามห้าคู่หกร้อยนะไปจัดให้นะครับจัดให้ีนะฮะไหนก็มีองค์สามห้าเยอะเลยพี่อีพีนี้นะจัดให้เลยนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อชุดเงินทั้งรายหลังเรียบนะครับนี่ฮะเรียกว่าเสมือนเนื้อเงินนะครับเสมือนเนื้อเงินนะเลขคนจะเบอร์มาเลขหกสิบแปดหกสิบหกสิบห้านะสองแป๊พี่หกสิบห้านี่ครับรายการนี้นะครับมีคู่กันเลยนะครับมีคู่เลยนะี๋ยวผมให้ดูนะ องละสามร้อยห้าสิบาทพอไ,ไหมนะฮะองละสามร้อยบาทต่อกาลลอบนะผมมีอีพีหนึ่งเดี๋ยวผมเอามารวมแป๊บนะ,ะนี่ของอนะีพีหนึ่งนะนี่ถ้าใครรับไปหกร้อยถ้าใครรับคู่กันหกร้อยพี่นะจัดให้เลยครับเอาไปคู่เลยคอลเลคชั่นนะครับเก็บสะสมสวยๆนะครับต่อมาฮะร,รายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับเปิดออกมาพี่โอ้โห้สามเคขัดเงาวนะี่เนี่ยฮะ เลขคนเบอร์หมายเลขหนึ่งนะแม่ทัพนะครับแม่ทัพขอที่หกร้อยครับเลขแม่ทัพขอที่หกร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบแปดนะครับหรือรายการที่สิบแปดเปิดออกมาครับขอดูใบเซอร์กันนะฮะใบเซอร์ตะกวดหลังเรียกไปตัดปีกนะครับหน้าปัดทองฝังตะกุดอ้ฮหตะกวดไปตัดปีก หน้าปัดท้องฝั่งทักปุดนะครับทำแล้วพี่นะรายการนี้รายการที่สิบแปดนะครับโอ้โหเลขคนละเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้เอาไปพี่นะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบแปดนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเปิดออกมาพี่รายการนี้น,น,นะครับเป็นเนื้อชุบทองพ้นายเลี่ยมกรอบนะเนื้อพุทธทองพ้นายเลี่ยมกรอบเนี่ยฮะอุ้ยนี่สวยงามลองเลือกดูพี่นะสี่รยหสบาทพอพี่เลขคนเบอร์สิบ็ดนะฮะ4ี่ร้ยห้าิบาทพอนะครับนะตอ่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบครับรายการท้ายของอีพีนี้นะครับรายการยี่สิบเปิดมาฮะเนื้อสามพิย์นะเนื้อสามพุทธไก่เพนอุ้ยโอ้แปลกดี เนื้อสารสสักรายเท็มดีรายการที่20โอ้โหสวยงามนะครับสวยงามเลขคุณเบอร์มัยเลขยี่สิบานะรายการนี้ขอที่4ี่ยหบาทต่อนะครับสี่อยห้าสิบบาทเอาสี่รอไปนะครับสี่รอยให้นะครับรายการ20บนะครับตอนนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากนะครับ